เอาละครับทุกคนครับ ต้อนรับสู่แผนที่ใหม่หนีความมืด Escape the Darkness นะฮะ นี่คือแมปหนึ่งใน Roblox ที่ ได้รับความนิยมพอสมควรเลยทีเดียว เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าว่ามันเล่นยังไง เกมเกี่ยวกับอะไรนะครับ โอเค เกมนี้อาจจะทำให้หัวใจของคุณเต้นเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็โรคหัวใจ หรือว่าใครขวัญอ่อนก็อย่าเพิ่งเล่นนะครับ หรือว่าอาจจะต้องระวังนิดหน่อย ยินดีต้อนรับสู่ Escape the Darkness เนื่องจากเป็นครั้งแรกของคุณ คุณจะชอบการกวดวิชาหรือไม่ เอ่อ tutorial ใช่ไหม ไม่เอาดีกว่า เล่นเลย สวัสดีครับทุกคน เหลืออีก ยี่สิบสอง ยี่สิบ วิ สวัสดีเบคอน เรามีภารกิจที่จะต้องทำอยู่ใช่ไหม นี่คือร้านค้า ร้านค้ามีอะไร รองเท้า นี่คืออะไรอ่ะ มันไม่ใช่รองเท้า มันคืออัญมณีนะ ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าตังค์ไม่มี มีอยู่แค่ สามสิบ สามสิบ อัญมณี เดี๋ยวก่อน แล้วเราต้องไปทางไหนอะ ไปที่โซน เอ เอฟ เค คืออะไรก่อน ประตูจะเปิดในไม่ช้า ไหนล่ะประตู นั่นยิงธนูมากขึ้น ตรงนี้เหรอ เฮ้ย อบังหายไปแล้ว เดี๋ยว อยู่ไหนอะ อ่าระหว่างนี้นะครับ ใครที่อยากจะเล่นตาม เดี๋ยวแปะลิงก์แมปไว้ให้ แล้วก็ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้ Subscribe กันให้ด้วย อ่าละฮะ สำหรับ YouTube Awake นะครับ อัพใหม่ทุกวันวันละคลิปกันเลยทีเดียว อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งดองกันให้ด้วย อ่ะประตูเปิดแล้วครับทุกคน สิบ นาที คืออะไรอ่ะ เราต้องไปไหนอ่ะ คืออะไร ไปไหนก่อน เตรียมตัวก่อน มันปลอดภัยแล้วตอนนี้ใช้เวลาเพื่อค้นหาตำแหน่งนี่คืออะไร ไปไหนกันนะ กระโดดได้ไหม อ๋อ นี่กระโดดแบบนี้เลย เดี๋ยว เขาไปไหนกัน ขึ้นที่สูงดีกว่า ขึ้นที่สูงน่าจะดีกว่านะครับทุกคน ลองดูซิ มันจะมีอะไรบ้าง เฮ้ย ขึ้นนี้ก่อน ปีนไม่ได้เหรอ แย่ละ วัตถุประสงค์กระจายและเตรียมตัว คืออะไรอ่ะ มีถังอยู่ตรงนู้น แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ จุดที่เราต้องมาเติมใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องหาถังน้ำมันหรือเปล่า ลองลงล่างดูก่อน มีอะไรหรือเปล่า ไหนดูสิ เดินไปเรื่อย นี่คืออะไร หาแก๊สให้ทั่วเพื่อเติมถังนี้ ไหนอะแก๊สอะ มีเสียงตึกตักตึกตักด้วย อุ๊ย อะไรอะ คืออะไร คืออะไรอะทุกคน ทำไมมีหัวใจตึกตักตึกตักด้วยอะ มีบั๊กเหรอหรือยังไงอ่ะ นี่ไงเจอถังแล้ว ได้ละได้ถังแล้วครับทุกคน เอ่อปู E กด E เติมก่อน โหต้องเติมเท่าไหร่เนี่ย คืออะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เราโดนแล้วครับเราโดนนิดหน่อยฮะ เดี๋ยวนะ หัวใจเต้นแรงเลยตอนนี้ คืออะไรอ่ะ เราต้องหนีเหรอ คืออะไรมันมาแล้วทุกคนหนีเร็ว โอ้แย่แล้วหัวใจเราเต้นเร็ว เดี๋ยวก่อนขออนุญาต อ๋อเมื่อกี้เราเติมไปแล้วนะครับ เรามีเติมไปบ้างแล้ว แล้วเราก็บาดเจ็บด้วยตอนนี้ โอ้นี่อะไรอ่ะ หมายเหตุเก็บอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ มันอยู่ตรงไหนอ่ะ อุ้ยหัวใจเต้นเร็วขึ้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ไหนอ่ะหวัดดีครับพี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวน่ากลัว เดี๋ยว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 เกิดอะไรขึ้นน่ะ ไปไหนกันน่ะ เมื่อกี้เราเติมไม่ได้นะครับทุกคน เราต้องไปเติมที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยตรงนั้นรู้สึกเหมือนจะมาแฮะ เหมือนจะมีคนมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะยังไงดีเนี่ย เรามีถังน้ำมันอยู่นะครับทุกคน โอเคเราไม่ตื่นเต้นละ นี่อาจจะมีตื่นเต้นนิดหน่อย ด้วยด้วยด้วย โอเคโอเค เฮ้ยไม่พอแฮะ ต้องไปหาเพิ่มอ่ะ นี่ไง โอเค แป๊บนึงเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบกว่าละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละได้ เต็มไหม รอแป๊บนึง โอเคเต็มแล้ว แจ๋วเลย แล้วยังไงต่อครับจุดประสงค์ใหม่คืออะไรอ่ะ ติดประตูเหรอ ตรงนั้นคือประตูอะไรอ่ะเดี๋ยวดูก่อนที่ทุกคน ประตูอยู่ตรงนู้นน่ะ คืออะไร ทำอะไรกันเนี่ย ปิดประตูคืออะไรอ่ะเราจะทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ ต้องมีไฟ ตรงนั้นเหรอ มันไม่มีไฟอ่ะสิทุกคน อู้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 ระวังระวังระวัง ระวังระวัง อยู่ไหนกันเนี่ย โอ้นี่ได้รับการรักษา มีคนรักษาให้เรานะครับตอนนี้ แจ๋วเลย เป็นหมอเลยไงเราอะ โอ้ยแจ๋วเลยคราวนี้ ขอบคุณครับที่รักษาให้เรา เราต้องเดินไปเรื่อย โอ้ยมีเสียงอะไรด้วยทุกคน นี่อะไรอะ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าทำงานร่วมกันเพื่อร่วมทีมซ่อมแซมได้เร็วขึ้น เดี๋ยวนี่คืออะไร นี่แน่ เอาละเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งหนีวิ่งวิ่งวิ่ง เมื่อกี้เจ้าฆาตกรนี่ เดี๋ยวนะ มันวิ่งหนีไปไหนแล้ว หนีไปก่อนตอนนี้ ไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โว้ยสวัสดีครับ ไปนู่นแล้วเจ้าฆาตกรอยู่นู่น ไปทางนี้ดีกว่า ถ้ามันอยู่นู่นเราไปทางนี้ มีอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้ ว้าว ผีซ่อม บึ้มก็ให้นี่แน่ ตรงไหนอะทุกคน จุดประสงค์ใหม่อีกแล้ว ค้นหาและต้องและซ่อมแซม fuse box fuse box เหรอ fuse box อยู่นู่นเหรอ ไม่แน่ใจเลยทุกคน โอเคลุย เฮ้ยอยู่ไหนอะ ว้าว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  อ๋อ อยู่ไหนอุ้ยนั่นไงมาแล้ว โอ้ยเจอ fuse box fuse box โอ้มันตามเรามา โอ้ยเรียบร้อยโอ้ยตายอ่ะทุกคน โอ้ย แย่ชะมัดเลย ติดอยู่ตอนนี้ติดอยู่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ โอเค ตอนนี้มีคนรักษาเรานะครับ ขอบคุณมากเลย ไหวไหมเนี่ย โอเคขอบคุณครับ โอ้แย่แล้ว ว้าว โอ้ โอ้แย่แล้ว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 ทุกคนแย่แล้วโอ้ยแย่แล้ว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  โอ้ยมันตามเรามา อ๋อ อ๋อตายอีกแล้ว มันวิ่งเร็วอ่ะเออสลายกลายเป็นปุ๋ย Escape ติดอยู่ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยเราที ช่วยด้วยช่วยด้วย โอเคปั๊มหัวใจ ตายไปสองแล้วเนี่ย กำลังรักษาอยู่ ตรงนั้นมี Escape ด้วยหนีดีกว่าทุกคน Escape อยู่ตรงนู้น อยู่ตรงไหนอะ ไหนอยู่ไหนอะ Escape นี่หรอ ตรงไหนอะ นี่หรือเปล่า อยู่ตรงไหนปึ๊บกระโดดปึ๊บไหน Escape ไปไหนแล้วเนี่ย คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมาอีกแล้ว เดี๋ยวนะ ต้อง escape เหรอ โอ้โอ้ไม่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 ไปแล้วไปแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห ชนะ หนีได้ สุดยอดไปเลย โอ้ย ถือว่าถือว่าระทึกขวัญเหมือนกันนะครับทุกคน เอาเป็นว่าตอนนี้ เราคือผู้รอดชีวิต อ่า เราก็ถือว่าหนีได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเลย ก่อนหน้าคืออะไร ถูกรีดดำเนินการต่อ อ่าปิดครับ เรียบร้อยครับอ่ะโอเค ถือว่าสนุกสนานเหมือนกันนะครับนี่เกมนี้นะครับใครที่อยากเล่นตามเดี๋ยวแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้นะครับส่วน ใครที่ชอบก็เดี๋ยวรอบหน้า มาเล่นกันใหม่นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม YouTube Awake Subscribe กันให้ด้วยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ